มีต้นมะม่วงอายุสองปีบางต้นมีอาการยางไหล คือต้นมะม่วงเนี่ยบริเวณโคนเนี่ยมีแผลแตกและบางต้นแผลชัดเจนมากมีน้ำยางสีครีมครีมหรือสีส้มอ่อนๆไหลออกมาจากแผลนั้นด้วยลองเอามีดเฉือนดูที่เนื้อจะเห็นเนื้อเปลือกจะมีอาการเน่าด้วย อาการนี้เนี่ยผมได้อ่านข้อมูลก็น่าจะเกิดจากเชื้อราจำพวกหนึ่งที่เข้ามาทำลายซึ่งผลกระทบก็จะมาจากความแห้งแล้งในช่วงหน้าแล้งและตัวเชื้อราเองก็จะเข้ามาซ้ำเติมด้วยอาการแผลน้ำยางไหลจะพบทั้งรอบต้นบริเวณโคนหรือบริเวณกิ่งไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กหรือกิ่งที่มีขนาดใหญ่ถ้าในกรณีที่อาการเกิดมีความรุนแรงมากๆแผลใต้เปลือกจะทำให้ลำต้นแสดงอาการใบแห้งทั้งต้นและตายในที่สุดข้อมูลบอกว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้ต้นมะม่วงขาดน้ำ โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้ง ควรให้น้ำอย่างเพียงพอ คลุมโคนต้นเพื่อรักษาความชื้นของน้ำด้วยเมื่อพบอาการของโรคตามกิ่งต่างๆก็ให้ตัดกิ่งนั้นออก ถ้าเกิดบริเวณโคนก็ให้ถากเปลือกที่มียางไหลออกให้หมด บริเวณผิวที่ถากออกให้ทาด้วยปูนแดงหรือใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มคอปเปอร์แล้วรีบให้น้ำให้เพียงพอถ้าใส่ปุ๋ยคอกบริเวณโคนต้นก็จะดี ช่วงมะม่วงมีการแตกใบอ่อนเนี่ยให้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชด้วยเพื่อรักษาใบอ่อนให้เจริญเติบโตเพื่อจะสามารถสร้างอาหารมาเลี้ยงต้นให้แข็งแรงต่อไปได้อย่าลืมนะครับหมั่นตรวจดูต้นมะม่วงของท่านด้วยถ้าพบอาการดังกล่าวลองใช้วิธีที่เขาแนะนำดูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ